สวัสดีค่ะ พบกับนุ้ยอีกแล้วนะคะ เข้าใหม่อีกหนึ่งคันสำหรับแตงโมคาร์วันนี้นะคะ เข้าอีกแล้วค่ะสำหรับรถครอบครัวแบบนี้เลย TOYOTA FORTUNER นะคะ บอกเลยว่าคันนี้ Sigma 4 ค่ะ 2.8 Sigma 4 Auto 4 เลยนะคะสำหรับคันนี้ใครที่กำลังมองหารถครอบครัว segment ใหญ่ไซส์ใหญ่แบบนี้นะคะ ไปกันทั้งบ้านไปกันทั้งครอบครัว และที่สำคัญขับ 4 อีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้ปี 2016 ลูกค้าขาบอกเลยว่าคุณได้ออปชั่นเต็มๆ จริงๆสำหรับ FORTUNER คันนี้นะคะ กับราคาโคตรพิเศษจริงๆ เดี๋ยวเรามาดูราคากันดีกว่าค่ะว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่เนาะแต่ก่อนจะได้ราคานะคะ เรามาดูกันก่อนค่ะว่าสำหรับ TOYOTA FORTUNER คันนี้นะคะ มีอะไรให้กันบ้างสำหรับคันนี้นะคะเป็นสีขาวมุกเนาะคันนี้เป็นขาวมุกนะคะ กระจังหน้ามาแบบโครเมียมแบบนี้เลยเนาะแล้วก็ตัวนี้นะคะมีชุดแต่งให้รอบคันแล้ว มีไฟตัดหมอกให้ ไฟโปรเจคเตอร์ ไฟ Daylight Daytime ให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าบอกเลยว่าสวยๆเลยค่ะ มาต่อเลยค่ะ ด้านข้างนะคะมากับล้อใหญ่ ๆ แบบนี้แม็กของโรงงานขอบ 18 แบบนี้เลยนะคะ มาต่อเลยจ้ารถสูงๆแบบนี้นะคะ ก็ต้องมาพร้อมกับบันไดข้างแบบนี้นะคะ ขึ้นลงจะได้สะดวกสบาย มี keyless กุญแจให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้นะมา สำหรับภายใน เปิดเข้ามาเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ตัวนี้จะแบบนี้เลยนี่เห็นไหมสามารถปรับไฟฟ้าได้ด้านคนขับนะคะ เลื่อนขึ้นหน้าลงหลังนะคะได้เลยเนาะระบบคันนี้เป็นระบบ push start แล้วเรียบร้อยเนาะ นี่พวงมาลัยเป็น multifunction แบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับ Paddle Shift เลย ใครที่ต้องการใช้พวก Paddle Shift นะคะ คุณได้ใช้แน่นอนสำหรับคันนี้นะอ่ะและมาต่อกันที่จอค่ะนะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับจอที่เป็นจอ Android แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ touch screen ตัวนี้ Navigator ก็มีให้แล้วนะคะ ของเราอยู่ที่นี่เลยนี่ ซอยสวนผัก 43 จ้า ใครมาไม่ถูกปักหมุดตัวนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับแอร์ดิจิตอลแบบนี้สำหรับแอร์สามารถปรับโหมดได้ทั้งสองฝั่งแบบนี้เลยนะคะ เราสามารถปรับด้านซ้ายด้านขวาให้ได้เลยเนาะและนี่ค่ะเราจะมีปุ่มปรับโหมดลื่นไถลแบบนี้กันลื่นไถลนะคะและมีตัว DAC แบบนี้ด้วยค่ะนี่มีไฟให้ด้วยเนาะนี่สำหรับ Auto 4ค่ะใครอยากจะปรับเป็น Auto 4หรือว่าตัว H2 นะคะลูกค้าก็สามารถปรับโหมดตรงนี้ได้เลยแต่การปรับนะคะลูกค้าต้องหยุดรถก่อนนะจ๊ะห้ามปรับโดยอัตโนมัติหรือห้ามปรับโดยการขับขี่นะจ๊ะ สำหรับเกียร์นะคะตัวนี้เป็นเกียร์เกจใช้หรือเกียร์ขั้นบันไดนั่นเองค่ะใช้งานสะดวกสบายมากๆแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยมากกว่าเกียร์ที่เป็นแบบขั้นลื่นไถลแบบนี้เนาะ และสำหรับตัวนี้ค่ะเราจะมีในส่วนของ Eco Mode และ Power Mode ให้ด้วยใครอยากให้ขับเคลื่อนเยอะๆใช้แรงเยอะๆก็ไปปรับที่ Power Mode ได้เลยใครอยากจะใช้แบบว่าสบายๆขับเนิบๆนะคะก็สามารถปรับที่ Eco Mode ได้เลยนะจ๊ะสำหรับภายในคันนี้นะคะ กว้างขวางมากใหญ่โตมากนะคะและมาพร้อมกับเบาะหนังที่เป็นสีชาแบบนี้เลยค่ะสวยมากๆเลยนี่นะโอ้โหดูไฟด้านบนนะคะช่องเก็บแว่นนะคะก็ยังใช้งานได้ตามปกติไฟใช้งานได้ตามปกติเดี๋ยวไปดูแถว2กันค่ะว่าเป็นยังไง นี่ค่ะสำหรับแถว2นะคะโอ้โหเบาะ แทบยังไม่ได้ใช้งานเลยลูกค้านะคะตัวนี้ก็สามารถ เท้าแขนได้นะคะตัวนี้เนาะแล้วก็นี่ค่ะเรายังสามารถปรับแอร์ราวนะคะหรือว่าปรับโหมด แอร์นะคะได้ด้วยตัวเองหรือเราจะเปิดที่เป็น auto ไปได้เลยค่ะ นะคะนี่เย็นสบายฉ่ำไปเลยแถว3ก็ยังมี แอร์นะคะเป็นแอร์ราวตอนที่3นะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันจ้า สำหรับด้านท้ายนะคะนี่เลยจ้ะมาดูบั้นท้ายกันหน่อยนะคะสำหรับตัวนี้นี่ 2.8 ลูกค้า ไม่ได้โกหกจริงๆตัวนี้มันคือ Sigma 4 แล้วจริงๆนะคะมาพร้อมกับนี่ นะคะสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่3ให้พร้อมและยังมีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะลูกค้านี่ นะคะชุดแต่งรอบคันจริงๆไม่ว่าด้านหน้าด้านกลางแล้วก็ด้านหลังนะคะมาพร้อมกับ scuff plate ที่เป็นตรงรุ่น Fortuner เลยเนาะ ขออนุญาตเปิดด้านท้ายก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ ประตูหลังไฟฟ้าด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะนี่จ้ะ เปิดขึ้นลงได้สะดวกสบายมากๆนี่ด้านหลังนะคะแถว3ใครไม่ได้ใช้งาน นะคะใครไม่ได้ใช้งานพับเลยค่ะซ้ายขวานะคะวางของอำนวยความสะดวกได้สำหรับแอร์ราวแอร์ตอนหลังนะคะและยังมีไฟด้านหลังห้องเก็บสัมภาระให้ด้วยนะคะอ่ะปิดจ้า นี่ มันเป็นระบบไฟฟ้าแบบนี้เลยค่ะสำหรับการเปิดกระโปรงหลังนะคะเราไม่ต้องแบบว่าแบกฝาท้ายที่หนักๆนะคะมาใครที่กำลังมองหารถนะคะ Toyota Fortuner แต่ว่าเข้าแล้ว 2.4 อย่างเดียวเลยเนาะวันนี้นะคะนุ้ยเอาเข้ามาให้คุณแล้วนะคะปี 2016 กับ Sigma 4 ตัว 2.8V นะคะคันนี้ในราคาพิเศษจริงๆ 799,000 บาทเท่านั้นค่ะนะคะ 799,000 บาทคันนี้บอกเลยผ่อนเพียงแค่ 16,000 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้ผ่อนได้สูงสุดถึง 84 งวดกันเลยค่ะใครที่กำลังสนใจคันนี้จัดได้เต็มจริงๆออกรถกับนุ้ยเหมือนเดิมค่ะ99 บาทเท่านั้นนะคะขอภาระในระบบนะคะไม่เกิน 100% เนาะและที่สำคัญลูกค้าขาใครที่อยากผ่อนเบาๆ84 งวดได้ 16,000 บาทลูกค้า โปรโมชั่นก็ยังมีจัดเต็มนะคะและที่สำคัญลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาดูรถพี่นุ้ยทำยังไงนะคะโทรมาจ้ะ 0961898698 เบอร์ที่ปักหมุดไว้เลยนะคะเดี๋ยวเรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาคุณถึงหน้าบ้านและถ้าเรื่องผ่านแล้วหนูก็ยังไม่สะดวกขึ้นมารับรถเราก็มีบริการส่งมอบรถให้ฟรีทุกจังหวัดเหนือใต้ออกตกลูกค้าขาที่ไหนก็แล้วแต่เรามีบริการส่งมอบฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดเนาะและที่สำคัญคันนี้รับประกันเครื่องเกียร์กล่อง1 ปี 10,000 กิโลเมตรเอาไปเลยช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงเอาไปให้จุกๆแล้วกันเนาะและก็น้ำมันเอาไปเต็มถังล้นๆกันไปเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะฝากไว้ด้วยแต่ใครไม่ชอบ Sigma 4 ใครไม่ชอบ 2.8 เราก็มี 2.4 นะคะอย่าลืมนะยังไงโทรกริ้งกลางมาถามปรึกษาไฟแนนซ์ได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะสำหรับวันนี้ฝากไว้ด้วยเจ้า Fortuner สีขาวมุกคันนี้นะคะปี 2016 799,000 บาทผ่อนเพียงแค่ 16,000 บาทลูกค้ากู้ได้เต็มจะออกรถกับนุ้ย 99 บาทเท่านั้นสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ